สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีจะมาทำแรนดอมนะคะในการสุ่มไพ่ถามเชื่อมโยงถึงเทวดาครูบาอาจารย์ประจำตัวของคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้บอกเลยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามและกดหัวใจให้บีด้วยนะคะ เรามาเชื่อมโยงกันดีกว่าว่าเดือนตุลานี้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการเชื่อมโยงและต้องการสื่อสารอะไรผ่านไพ่นี้คะกับทุกท่านนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะเทพพระอินทร์นะคะ ก็บ่งบอกเลยค่ะ ท่านฝากบอกเลยว่า ท่านคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางจะทำอะไร ท่านก็คอยอยู่เบื้องหลังและคอยสนับสนุนคุณ คุณทุกคนที่เข้ามาตรงนี้นะคะ บางครั้งก็มีเซนส์มีสัมผัสนะคะ และก็มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ หลายท่านก็อาจจะหันมาสวดมนต์ไหว้พระ และช่วงนี้ทุกท่านที่เข้ามาตรงนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทาง เกณฑ์เดินทางมีแน่นอนเลยค่ะ อาจจะได้ไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ ใบที่สองค่ะ ไพ่เทพพระศุกร์นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ชีวิตของคุณนะคะ จะมีความสุข ราบรื่น จิตใจเบิกบานแต่หลายๆคนก็อาจจะยังมีงาน มีอะไรให้คิดมากมาย แต่เทวดาของคุณและครูบาอาจารย์ฝากบอกว่า อย่างน้อยๆ ก็ให้ท่านมองโลกในแง่ดี ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เช่นเดียวกัน ขอให้ทำใจ มองเห็นโอกาสดีๆ มองเห็นสิ่งดีๆ ในสิ่งที่เกิดขึ้นและพยายามทำตัวเองให้มีความสุขให้ได้ ไม่ใช่คิดว่าต้องรวยก่อน มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนถึงจะมีความสุข แต่เทวดาของคุณฝากบอกว่า อยากให้คุณฝึกที่จะมีความสุขทันทีเลยได้ไหม และไพ่สรุปค่ะ ท่านต้องการเชื่อมโยงอะไรคะ ไพ่เทพพระอาทิตย์ เจ้าเป็นคนเก่งอยู่แล้ว สำหรับคนที่เข้ามาตรงนี้ เทพพระอาทิตย์คือแสงสีทอง นับจากนี้ชีวิตก็เหมือนเริ่มต้นใหม่ บางคนก็คิดว่าใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน ให้มีความสุขผ่านไปได้วันต่อวันก็โชคดีแล้ว วันนี้ให้ใช้ชีวิตเหมือนมีพลังตลอดเวลา เหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นสาดส่องส่องแสงทำหน้าที่ทุกวัน เราทุกคน เจ้าทุกคนก็ทำหน้าที่สั่งเป็นแสงสว่างให้กับตนเองมากๆ และชีวิตจะพบแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเป็นแน่นอน